ย้อนฟังอเล็ก ธีรเดช เล่าโดนด่าหนักคลิปมือเปียก ไม่ให้แฟนคลับสาวจับมือ ลั่นโกรธมาก พอเห็นคลิปเรียกได้ว่าช่วงนี้มีข่าวมากมายถึงเรื่องของหนุ่มกะลา และมีดาราหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันเยอะมาก และมีการขุดเรื่องที่สาวคนที่โดนหาว่าเป็นมือที่สามนั้น เคยถ่ายคลิปของอเล็ก ธีรเดชตอนที่ออกมาจากห้องน้ำและขอจับมือ ซึ่งทางอเล็กนั้นได้ปฏิเสธการจับมือเพราะมือเปียก แต่กลับถูกทัวร์ลงหนักมาในช่วงนั้น ซึ่งดูคลิปมือเปียกนั้น และได้มี ติ๊กต็อก บัญชีผู้ใช้รายหนึ่งได้นำคลิปที่อเล็กเล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น และตกใจเหมือนกันที่ถูกทัวร์ลงว่าล่าสุดอเล็กไปอีเวนท์ที่ลพบุรี ตอนแรกไม่ได้โกรธนะ เอาไปเอามาโกรธมากค่ะ เคยดูไหม คลิปมือเปียกที่คนดู สิบ กว่าล้าน คนคอมเมนต์เป็นหมื่น เข้าไปดูคอมเมนต์คือแบบด่า คือแบบอเล็กไปออกอีเวนต์และเข้าห้องน้ำซึ่งประกอบว่ามีการ์ดและรปภ เพราะปกติจะมีผู้จัดการไปด้วย แต่ในวันนั้นเขาเข้าห้องน้ำแล้วไม่มีคนเช็คชูเช็คมือ แล้วใส่ชุดเตรียมขึ้นเวที เช็คเสื้อก็ไม่ได้ และมีแฟนคลับคนหนึ่ง ซึ่งเล็กเคยเห็นหลายครั้งแล้ว และบอกว่ามือเปียก พอคลิปออกไปคนดูไม่เข้าใจเลยโดนด่าทำไรผิดเนี่ย